ชมด้วยกันค่ะ มีดอกไม้หลากสีสวยงาม สนามก็กว้างๆเลยนะคะ ดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ลมก็แรง ไม่มีความร้อนเลยนะคะ มื้อนี้เหมาะกับการที่จะเดินเลาะเล่นค่ะ ข้าวซื้อเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็นๆดีๆ ทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ลมก็แรง ไม่มีความร้อนเลยนะคะ มื้อนี้เหมาะกับการที่จะเดินเลาะเล่นค่ะ มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนกันค่ะ เราก็มาเดินเล่นเอาบรรยากาศนะคะ ระหว่างรอรับของกับลูกค้า มื้อนี้ก็ งานของเรามื้อนี้ก็คือ มารับข้าวผัดกะเพราส่งลูกค้านะคะ เราก็รอก่อนค่ะ มารอหน้าร้าน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องครีมเหมือนเดิมจ้า ครีมบ้านหินด่านสาวผู้ขี้ร้ายท้ายปี หูเลขกกยาใหญ่จ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องครีมเหมือนเดิมจ้า ครีมบ้านหินด่านสาวผู้ขี้ร้ายท้ายปี หูเลขกกยาใหญ่จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคน สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ หลากสี ครีมก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบดอกไม้สวยๆงามๆ แต่เราอยู่ห้องเช่าชมด้วยกันค่ะ มีดอกไม้หลากสีสวยงาม สนามก็กว้างๆเลยนะคะ ดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินข้างนอกกับแฟน แฟนมาวิ่งแก๊ปเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้วันหยุดกันค่ะ เราก็มาเดินเล่นเอาบรรยากาศนะคะ ระหว่างรอรับของกับลูกค้า สวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง เราก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศ มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนกันค่ะ เราก็มาเดินเล่นเอาบรรยากาศนะคะ ระหว่างรอรับของกับลูกค้า มาชมดอกไม้สวยๆงามๆจ้ะเพื่อนๆ หลากสีเลยนะคะ มีทุกสีเลยจ้ะ สวยงาม สีสัน มื้อนี้เราได้โอกาสนะคะ ทุกคนนะคะ ระหว่างรอครีมก็อัดคลิปหน้าร้านให้เพื่อนๆชื่นข้าวซื้อ เราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็นๆ บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ลมแรงมากเลยนะคะมื้อนี้ ดอกไม้ก็สีสันสวยงามเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคน ลูกเลี้ยงเมีย เราก็ติดรถกับสุดที่รักมาด้วยค่ะ มื้อนี้ มาอัดคลิปเอาภาพสวยๆ มาทักทายเพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆชื่นชมดอกไม้สวยๆงามๆด้วย แล้วก็มาเอาภาพสวยๆทักทายเพื่อนๆ ตอนสายๆนะคะ ข้าวซื้อเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็นๆ บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ลมแรงมากเลยนะคะมื้อนี้ ดอกไม้ก็สีสันสวยงามเลยค่ะทุกคน กันค่ะ เราก็มาเดินเล่นเอาบรรยากาศนะคะ ระหว่างรอรับของกับลูกค้า สวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง เราก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศสวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง เราก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศ มาเดินข้างนอกกับแฟน แฟนมาวิ่งแก๊ปเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้วันหยุดเนาะ สวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง เราก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศ มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคน ชมด้วยกันค่ะ มีดอกไม้หลากสีสวยงาม สนามก็กว้างๆเลยนะคะ ดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ สวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง เราก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศสวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง เราก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศ มาชมดอกไม้สวยๆงามๆจ้ะเพื่อนๆ หลากสีเลยนะคะ มีทุกสีเลยจ้ะ สวยงาม สีสัน มื้อนี้เราได้โอกาสนะคะทุกคน มื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ลมก็แรง ไม่มีความร้อนเลยนะคะมื้อนี้ เหมาะกับการที่จะเดินเลาะเล่นค่ะ มาชมดอกไม้สวยๆงามๆจ้ะเพื่อนๆ หลากสีเลยนะคะ มีทุกสีเลยจ้ะ สวยงาม สีสัน มื้อนี้เราได้โอกาสนะคะทุกคน ลูกเลี้ยงเมีย เราก็ติดรถกับสุดที่รักมาด้วยค่ะ มื้อนี้ มาอัดคลิปเอาภาพสวยๆ มาทักทายเพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆชื่นชมดอกไม้สวยๆงามๆด้วย มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนลูกเลี้ยงเมีย เราก็ติดรถกับสุดที่รักมาด้วยค่ะมื้อนี้ มาอัดคลิปเอาภาพสวยๆ มาทักทายเพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆชื่นชมดอกไม้สวยๆงามๆด้วย สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ หลากสี ครีมก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบดอกไม้สวยๆงามๆ แต่เราอยู่ห้องเช่าเนาะวันอาทิตย์แต่เราก็ไม่ได้หยุดนะคะ นางก็มาวิ่งรถหา อยู่หากินเหมือนเดิมจะมาเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยง แล้วก็มาเอาภาพสวยๆทักทายเพื่อนๆ ตอนสายๆนะคะ ข้าวซื้อเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็นๆ มื้อนี้ก็ งานของเรามื้อนี้ก็คือ มารับข้าวผัดกะเพราส่งลูกค้านะคะ เราก็รอก่อนค่ะ มารอหน้าร้านข้าวซื้อ เราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็นๆ แล้วก็มาเอาภาพสวยๆทักทายเพื่อนๆ ตอนสายๆนะคะ ข้าวซื้อเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็นๆ มื้อนี้ก็ งานของเรามื้อนี้ก็คือ มารับข้าวผัดกะเพราส่งลูกค้านะคะ เราก็รอก่อนค่ะ มารอหน้าร้านสวยๆ เราก็มาเดินเนาะ เดินรอเอากับข้าวกล่อง แล้วก็มาเดินเอาวิวสวยๆ บรรยากาศ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ลมก็แรง ไม่มีความร้อนเลยนะคะ มื้อนี้เหมาะกับการที่จะเดินเลาะเล่นค่ะ มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคน มาเดินข้างนอกกับแฟน แฟนมาวิ่งแก๊ปเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้วันหยุด ต้นผักโขมก็มีนะคะ มีแทบทุกอย่างเลยค่ะ สนามนี้ สนามกว้างนะคะ ทุกคนเนาะ วันอาทิตย์แต่เราก็ไม่ได้หยุดนะคะ นางก็มาวิ่งรถหา อยู่หากินเหมือนเดิมจะมาเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงชมด้วยกันค่ะ มีดอกไม้หลากสีสวยงาม สนามก็กว้างๆเลยนะคะ ดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ มื้อนี้ครีมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยงามนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ มาเดินเลาะเอาบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนนะคะ ระหว่างรอครีมก็อัดคลิปหน้าร้านให้เพื่อนๆชื่น ต้นผักโขมก็มีนะคะ มีแทบทุกอย่างเลยค่ะ สนามนี้ สนามกว้างนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็ งานของเรามื้อนี้ก็คือ มารับข้าวผัดกะเพราส่งลูกค้านะคะ เราก็รอก่อนค่ะ มารอหน้าร้าน แล้วก็มาเอาภาพสวยๆทักทายเพื่อนๆ ตอนสายๆนะคะ ข้าวซื้อเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะมาปลูกนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ลมเย็น